เอาละไง นายณภัทรโดนลือหึงต้องห่างจากใบเฟิร์นจนร้องไห้ พระเอกหนุ่ม นายณภัทรถูกตัวแม่ ชมพู่อารยา จี้ถามว่าเวลา ใบเฟิร์นพิมชนก ไปไหนไกลๆ นายร้องไห้จริงไหม เกี่ยวกับเรื่องนี้ นายได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บว่า ไม่จริงไม่ใช่ใช่ คือมันก็มีพอไม่ได้เจอกันนานๆ เราไปถ่ายละครเช้าเย็นคือบางทีเวลามันชนกัน ซึ่งชมพู่อารยา ถามต่อมาก็มีงอแงบ้างนิดหน่อยใช่ไหม ด้าน นายณภัทรตอบว่า ก็มีบ่นให้พี่หนุ่มฟังบ่นคิดถึง นอกจากนี้ นายณภัทรยังเผยอีกว่า ก็พยายามจัดตารางเวลามีเวลาได้เจอกัน ทั้งคู่ก็ทำงานหน้าที่เราเพื่อไม่ให้กระทบกับงานมีอะไรก็พูดคุยเข้าใจกัน ถ้าว่างก็เลิกงานไปกินข้าวปกติ ท้ายสุดยังบอกอีกว่าบ้านที่สร้างหลังใหญ่บิ๊กเบิ้มใกล้เสร็จแล้วแต่ไม่ใช่เรือนหอนะจ๊ะ เป็นบ้านที่สร้างไว้อยู่กับแม่หมูพิมพกาจ้า